Hi สวัสดีค่ะ ป้าดาวในนอร์เวย์นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ช่วงนี้โควิดเป็นยังไงกันบ้างป้าดาวขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ อย่าลืมใส่แมส แล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ ทิ้งระยะห่าง แล้วก็อย่าลืมน้ำยาล้างมือ หรือล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ วันนี้ป้าดาวจะมาคุยถึงเรื่องอะไร ป้าดาวจะมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องสี่ข้อสำคัญของการอยู่นอร์เวย์คนเดียวอย่างไรให้รอด ป้าดาวเชื่อว่ามีหลายคนมากเลยที่มีความรู้สึกว่า กลัว แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าจะอยู่ได้ไหมคนเดียว ในต่างประเทศ เพราะว่าบางคนสามีเสียชีวิต สามีพูดผิดนะคะ สามีเสียชีวิต หรือว่าบางคนเนี่ยก็เลิกกับสามี บางคนเนี่ยอยู่กับสามีแต่ว่าคุณถูกทำร้ายจิตใจแต่ว่า ก็ยังคนทนอยู่ เพราะมีความรู้สึกว่าการออกมาอยู่คนเดียวนั้นเนี่ยลำบาก แล้วก็ไม่กล้า มันมีความกลัวฝังอยู่ เมื่อคุณมีความกลัวเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่กล้าที่จะออกมา หรือบางคนเนี่ย ตอนที่อยู่กับสามี สามีทำให้ทุกอย่างเลย เลยก็ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้กับการที่จะ ทำอะไรด้วยตัวเองน้อยลง สี่ข้อที่สำคัญที่เราต้องเตรียมความพร้อมกับการที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ข้อหนึ่ง เรื่องภาษา ภาษาเนี่ยสำคัญมากกับการที่อยู่ในต่างประเทศ ภาษาอังกฤษถ้าคุณพูดได้มันก็สบายอยู่แล้วนะคะ มันทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณคุณอยู่ในประเทศ ในประเทศนั้นๆ แล้วคุณพูดภาษานั้นๆได้เนี่ยมันก็เป็นการดีกับการสื่อสาร อะไรต่างๆนะคะ ถ้าคุณพูดภาษาได้ เขียนและอ่านได้เข้าใจคุณสามารถทำธุรกรรมกับเอกสารทุกอย่างได้หมด เนี่ยมันสุดยอดเลยนะคะ เออป้าดาว่า ใส่แว่นตา คือแว่นตาของป้าดาวเนี่ย ถ้าเกิดมีแดดหน่อยๆนะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำให้ เป็นไรนะคะ การติดต่อราชการเนี่ยนะคะ ถ้าคุณไม่เข้าใจภาษาเนี่ย คุณก็สามารถขอล่ามได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะ ออกมาอยู่คนเดียวเนี่ย ภาษา สำคัญ ข้อสองนะคะ งาน งานเนี่ยถือว่าก็สำคัญมากๆเลยเช่นกันนะคะ หากคุณมีงานประจำ หรือว่าคุณมีธุรกิจส่วนตัว หรือว่าคุณทำออนไลน์ แต่ว่าคุณได้จ่ายภาษีเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นการดีมากๆเลยนะคะ เพราะบางคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆแล้วเนี่ย มาอยู่ใหม่ๆเนี่ย มาอยู่ใหม่ๆแล้วก็จำเป็นต้องเลิกลากับสามี งานก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าการมีงานแล้วการจ่ายภาษี เรามีรายได้เข้าเนี่ย สามารถที่จะการันตีตัวเอง เพื่อให้อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งสามีนะคะ จากของนอร์เวย์นั่นก็คือประมาณ ภายในหนึ่งปีก่อนคุณหมดวีซ่านะคะ คุณจะต้องมีรายได้ ก่อนหักภาษี สองแสนหกหมื่น โครน ยุโรปน่าจะเป็นกฎหมายใกล้เคียงกันนะคะ ข้อสามนะคะ การที่เราอยู่คนเดียว เพื่อนก็มีความสำคัญมากๆเลย เพื่อนจะเป็นคนที่ให้ข้อคิด คอยแบ่งปัน เพื่อนสามารถที่จะแนะนำ แนะแนวทาง และยังคอยเป็นกำลังใจให้กับเราอีกด้วยนะ สุดยอดของอะไรทั้งหมดเลย ถ้าเรามีความจริงใจให้กันเนี่ย เราก็จะมีความสุขกับการมีเพื่อน ไม่ว่าคุณอยู่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เพื่อนก็จะช่วยเหลือกัน และยิ่งเราเป็นคนไทยด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะ คนไทยช่วยเหลือกันตลอดล่ะค่ะ อะไรทั้งหมดก็แล้วแต่ว่าไม่ว่าใครจะแนะนำอะไรอะไรอย่างไร ถ้ามันใช่เราคือผู้ตัดสินใจกับชีวิตของเราเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสี่ ข้อสี่ก็คือคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง มีความกล้า และก็มีกำลังใจ คุณต้องเชื่อมั่นนะคะ ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ เราอยู่ได้นะ ไม่เข้าใจอะไรเนี่ย ถ้าเรากล้าพูด กล้าถาม เราเขาก็จะอธิบายให้เราเข้าใจทั้งหมดแหละค่ะ คือเพียงแต่เราต้องมั่นใจในตัวเอง เราต้องมีความรู้สึกว่าเราอยู่ได้ เราทำได้ และเราก็กล้าตัดสินใจได้ ด้วยตัวเราเอง ชีวิตเนี้ยเป็นของเรานะคะ เดี๋ยวคราวหน้า ป้าจะมาเล่าว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันโคตรมีความสุขยังไงนะคะ งั้นสำหรับวันนี้สี่ข้อสำคัญของการอยู่คนเดียวอย่างไรให้รอด หนึ่ง ภาษาสำคัญ สอง งานนะคะ ถ้าเรามีงานสบาย ข้อที่สาม เพื่อน และข้อสุดท้าย กำลังใจ เชื่อมั่นในตัวเอง และก็เชื่อเลยว่า คุณสามารถอยู่รอดได้อย่างมีความสุข